ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568 ราคาทองวันนี้วันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 ราคาทองวันนี้เปิดตลาดเวลา 9:09 น.ทองคำแท่งขายออก 55,400 บาท ทองรูปพรรณขายออก 56,200 บาท ประกาศราคาทองในประเทศครั้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 13 กันยายน 2568 ราคาทองคำปรับขึ้นแรง 300 บาท จากราคาสุดท้ายของวันศุกร์ ภาพรวมราคาทองคำสัปดาห์นี้ 15-20 กันยายน 2568 มีการประกาศราคาทองทั้งหมด 37 ครั้ง เป็นการปรับขึ้น 21 ครั้ง ลดลง 16 ครั้ง รวมราคาปรับเพิ่มขึ้น 750 บาท ส่วนค่าเงินบาทสัปดาห์นี้ยังแข็งค่าระดับ 31 บาท ในช่วงระหว่างบริเวณ 31.71 ถึง 31.94 บาท ปัจจัยราคาทองคำสัปดาห์หน้า 22-26 กันยายน 2568 มีไฮไลท์เศรษฐกิจสำคัญให้ติดตามหลายรายการ โดยเฉพาะดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคล PCE Price Index ประจำเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อมูลเงินเฟ้อสำคัญ ที่เฟดนำไปใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย รวมทั้ง GDP ประจำไตรมาส 2/2025 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้าย และนอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการประจำเดือนกันยายน ยอดขายบ้านใหม่เดือนสิงหาคม คำสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนสิงหาคม จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ยอดขายบ้านมือสองเดือนสิงหาคม และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนเดือนกันยายน รวมทั้งการแสดงความเห็นของกรรมการเฟดหลายท่าน สถิติราคาทองสัปดาห์นี้ 15-20 กันยายน 2568 เดือนกันยายน ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น 2,800 บาท ส่วนสัปดาห์นี้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น 750 บาท ทองคำแท่งราคาสูงสุด 55,350 บาท ราคาต่ำสุด 54,700 บาท ทองรูปพรรณราคาสูงสุด 56,150 บาท ราคาต่ำสุด 55,500 บาท
ฝากกดติดตาม 1 ไลค์ 1 แชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ